รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นรำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นรำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
อ้าวเป็นไงกันบ้างครับเมื่อกี้ก็จบลงไปแล้วใช่ไหมครับผมกับเพลงระบำชาวเกาะนะครับเป็นการผสมผสานกันระหว่างดนตรีนะครับกับอะไรครับกับอะไรกับนาฏศิลป์ไทยนั่นเองครับทุกคนอ่าทุกคนอย่าว่ากันนะถ้าพี่บอลรำไม่สวยนะทุกคนนะพี่บอลตั้งใจสุดแล้วเมื่อกี้ <laughs> ได้แค่นี้เองนะครับเป็นการสาธิตนะครับเมื่อกี้มีอะไรบ้างครับมีการจีบใช่ไหมครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือการ ตั้งวงนะครับทุกคนนี่คือพื้นฐานของนาฏศิลป์นะครับเด็กๆเอาไปฝึกรำกันด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปพี่บอลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว ว้า <laughs> ไปแล้ว